กองเฟื่องสมัยเก่าพุ่นว่าครับโอ้กองงามๆเลยพี่น้องเบิ่งครับโอ้บรรยากาศบ้านเฮา นี่ครับ สุดยอดเลย นี่ครับบักม่วง บ้านเพิ่นก็คือบ้านเฮาแล้วเนาะบ้านไอ้โจ เดี๋ยวสิผลงานสิได้จังไดคือบ่ได้จังไดเดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อ
ผมแม่นโจมปลาดอกงูปลากันหลาย
เออ
โจมงูปลามันโจม
มาเบิ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงงูปลาจะตากล้องกันครับ
มามามาพี่น้องมาครับ
จู้จู้ยังได้ไรมามาด้วยนะ เนี่ยยับยับยับ
โอ้ยวัดน่ะนะตีหัวมันเนี่ยไปตีกันมันตายเราตีได้กี่หินน่ะนะ
ต้นฟาดขึ้นต้นยูคาพุ่น
หัวมันก็เก่าเลย
มันหมาเซาตัวนี้แม่นคนเซา
มึงก็เขาไปเกี่ยวเลยบ่เนี่ย นั่นเอาหญ้าพับไว้อย่างนั้นเลยน้ำปลามันติดหรอกมันบ่ได้แดง
ทอดตีตัวมาไปทิ้งกันว่าตายเสียดอยจู้ ไอ้จู้เขาดิก้นผ้าให้จู้ขอไปอีแม่นี่เด้อ ให้ต้มกินมากินไว้
มันจะมือทันชั่ว
โอ้มาไว้บ่จะน้ำตกความแก่ขึ้นแก่บ่ได้เด้อบาดนี้
พอพอพอ
ตีใส่ดามเกี้ยวตี
โอ้ยเกี่ยวนี่กัดความกินรถ
นี่ข่อยคิดจะออกใส่ล่ะ
เขาก็ได้มั้งเนาะ
เจ้าไปหยังทางนั้น
มาว่าพอลูกแค่
มีอยู่ มามาใกล้เติมกันมา
เนี่ยรอด
อยู่ตรงนี้เลย
ฮะ
ล่างเลย
โอ้ย เอาเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่ง
ลงมาเพียลงมาเพียไหม
พี่ลงมาถ่ายพี่เมียคนถ่ายรูปเมีย
ไปอีสานสมแบกบ้างไหม
ไปเอาแนวใส่ปลามาเลี้ยงให้เนี่ยเต็มแล้ว
ไปไปก็ดีหรอก
เอาคู่มาได้
เอาไปใส่เอากูเอา
โอ้เย็นเย็นเย็นตัวนี้ไหม
เอาเอียนตัวนี้ไปได้นี่
เอาไงล่ะ
เอาไอ้ซักเมียตัวนะ
เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง
อย่าเสียบหลุดมือมาทางพันข้อทางเหนือนะ
สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งครับ
บอลบริยามนั่นเราก็ตื่นซื้อมันยับมาไก่
วิธีสารบ้านเฮาครับ
ตัวใหญ่โพด
เบิ่งเด้อครับ
ตัวใหญ่พอด้วยโอ้ไปเลยตัวนี้ของแท้อยู่
นี่ครับโอ้โห เบิ่งครับพี่น้อง
เอ้าไปเลยล่ะ
นี่ครับนี่เขาเอิ้นว่างูนะครับงูป่าครับนี่มันมากินป่าครับเดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ โอ้ย
โจมป่ารอบนึง
พันข้อตากล้องตลาดเดือดเห็นบิดเนี่ย
โอ้ยปลาเป็นโรคตัวพอเนี่ยปลาเป็นโรควะบาด
หลายสำไหนครับเบิ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ครับ
ปล่อยทั้งโคก
สุดยอดเลยครับ
ตัวเป็นลูก
ตัวนั้น
หัวไทยเลย
ปลาเป็นบาด
เออเออ เห็นผู้เสียดำเออ
เอาใส่คู่ใส่คู่
ครับเดี๋ยวคอยเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องครับประเด็นหลายสำไหนเนาะ
สรุปผลการงานแสดง
สุดยอดครับ
หัวมันทางนี้
ระวังงู
ดีได้งามไหม
เนี่ยแห้ง
โอ้ยแผนกจับเอียนไหมแม่ไม่ใช่หรอ
เหนื่อย
แผนกจับเอียนไหม
หายใจบ่ทันรีบกินน้ำก่อน
เดี๋ยวก็แห้งกันครับ
เอาไอ้เสียมน้ำเนี้ย
ยกเรืออยู่ อันนั้นโมเมนต์ดอกนั่นปล่อยมันไปนั่น
โอ้ โห
ดีคุณเคยไปพุ่น
เอาตากล้อง
เดี๋ยวคอใหญ่
อันนี้เอียนนะพี่
ไอ้เจ๊
เอาจับเอียนเอาแผนกจับ
เย็นมาใส่พุ่น อยู่นี่มีบ่นี่
ขาดเลย
เย้เหยียบที่
โอ้ยแม่ปลาเข็งแม่นี่นะ
มันขาดมันมีความขาดมันเครื่อง
นั่นนั่นถุงนึงเห็นนั่นเน็บยกเอาไผ่นั่นถุงแหล่
เออก็โอเค อยู่ก็มัน ตรง อ่ะอยู่ไหน ขอให้
อยู่กับไพ่นี่ไหม
นั่นอายุขออายุเสียละอยู่มองเอาเกี้ยวบางหันแล้วเห็น
นั่นน่ะอยู่กับไพ่ฟังกัน
ผู้ใดพร้อมเที่ยวหน้าไว้วะ
อยู่บางหัน
กินน้ำนะ
เอา เอาใส่พี่นะมันมาเต้นใส่ถุงเลย
บ่น้ำพอ
ปลามึง
เอาใส่น้ำนี่เนาะ
เอาใส่น้ำปลาไหลก็ได้ด้วยเหรอ
ปะคอ
ทิมลงกับคู่เลยครับ ท่านเคร
ปลาดุกไปสักตัวเนาะ
ปลาดุกได้ตัวหนึ่งอยู่
ปลาดุก ปลาดุกเหยียบถือหลายเที่ยอยู่ปลาดุก
หลายแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเหล้าอยู่
เดี๋ยวเหียมาว่าหนอ
นี่สองปลาไหลสองตัวเลยปลาไหลสองตัว
เอาปลาเข้าบ้านไปรวดแล้วนะ เอาไปเทเราจังเอาออก
ยกปลาพวกนี้เข้าบ้านไปก่อน
เอาใส่มาไหม
แค่อีกเด้อ
ว่าสิล่างสิล่าง
ล่าง
ล่างครับ ล่างมันสะอาดไปเลยเนาะ
ปลาคอไงมันดู
เอาหลักไปเลย
เสียงโทรศัพท์ผู้ใดพุ่น
ใส่กระดังมันล่ะ มีบ่
มันวางมือหรอกแหต้องแก้ว แก้ถือฟังเอา
ครับพี่น้องครับนี่ครับ ไก่เด้อนี่ครับยางมาพ่อพอดีครับพี่น้องหูเหี่ย ไม่ไม่เลยเอามาไกลๆมาไกลๆดูดิตัวเอากล้องใกล้ๆให้พี่น้องในเบื้องครับนี่ครับ พี่น้องเบื้องเด้อนี่เด้อหูนี่เด้อครับ ผมจะล่อน้ำให้มันกินเบื้องนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง รอเบื้องเด้อครับ นะครับพี่น้องครับ นี่ครับว่ามันจะได้ผลบ่เด้อครับพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ไม่ไหมเลยนะครับนี่ครับ มันสิทนได้ส่ำใดครับมันแปลวหาแปลวเด้อ นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อ กินน้ำเก่งแท้ พี่นะครับ น้องเบิ่งนะครับ มันไปยังไงครับสิมีโตวะ มีโตครับเบิ้งเบิ้งสังเกตเบิ่งจากน้ำนะครับมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แสดงว่ามีโตอยู่ครับ กองไว้ครับ มันจะพุ่งล้ำออกมาเลย ปึ๊บ ออกมาตัวแม่ หูแง่ หมดเลยมันกินน้ำหมูหมดแล้วครับพี่น้องเกลี้ยงครับบ่ได้ครับ บ่มีโต เบิ่งลักษณะแล้ว บ่มีโตแล้วครับ เฮ้ยมีโตอยู่ น้ำน้ำดิ้นปุ๊บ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 เลย
สองคนนั้นใส่เกี่ยว
มีโตครับพี่น้องไปไป
เมื่อยล้าหาปลา
หาปลามาแล้วครับ
เล็กน้อยก็เมื่อย เล็กน้อยก็เมื่อย ครับ
เล็กน้อย
โอ้เมื่อยแห้ง
เมื่อแห้งมาครับ
เมื่อยแห้งครับ
โจมปลาเมื่อกี้ได้จักโตครับ
เมื่อยแห้งแต่คุ้มค่าอยู่
ได้จักโตครับ
ได้ นับบ่ถ้วน
ห้ามทวนนะครับ
นับสิบ
แล้วจะพาไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับเบิ่งได้ครับได้
ไปเบิ่ง ไก่ตีก็มีเด้อพี่น้องโอ้ไม่รู้สารคามเลย เลี้ยงไก่ตีพร้อมครับ โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเด้อเบิ่งนะครับ
อืม อันนี้ปลาตัวใหญ่สิแทน
มันนั่นตัวใหญ่มันบ่เข้าไหมครับเบิ่งเลยครับไปโจมมาเมื่อกี้
เต้นบ่เว้นบ่เว้นสิ
แม่นครับ
แม่ว่าแล้ว นี่ผู้ไปรัดดังตัวเนาะหมู่ผู้เฒ่ามียิ่งบ่ไปรัดผาดตัดปลา
นี่ เลยหลายเติบเลยพี่น้อง
ปลาไหลจ้ะ
อืม เอียนครับเดี๋ยวไปทายยุงเทียบเอียน ตัวใหญ่มันต้องสุดตรงไหนครับ แต่หลายเติบอยู่ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับนี่ครับสองเทียครับ
ไว้คัน คันแม่นั่นอันไปรัด
เห็นบ่ครับพี่น้องกระปอมพุ่น มันไกลๆนะ กระปอม